สวัสดีค่ะทุกคน มาให้อาหารลูกๆค่ะ เช้ามาก็มาให้อาหารลูกๆค่ะ ลูกๆกินอาหารกันนะคะ มาดูความน่ารักของลูกๆกันค่ะ ความน่ารักของลูกๆดิฉันนะคะ เอาอาหารให้ลูกๆค่ะ ลูกๆก็กินอาหารเปลือกข้าวโพดค่ะ เอาเปลือกข้าวโพดให้เขากินก่อนจ้า เปลือกข้าวโพดแล้วก็จะตามด้วยหญ้า แต่ตอนนี้เปลือกข้าวโพดให้กินก่อนค่ะ โอ้ โบโบ โบโบหมาขี้อ้อน โอ้ย โบโบควายขี้อ้อนค่ะ ควายขี้อ้อน โอ้ โบโบควายขี้อ้อนนะคะ ว่าไงลูกโบโบฮะ ว่าไงเจ้าโบโบ ว่าไงเจ้าโบโบ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ